สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชั่นสอง สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมสวนทุเรียน ทุเรียน สวนพูลเพชรออนไลน์นะครับโทษที ก็เช้าตรู่ครับวันนี้ วันนี้ก็เลยมาถ่ายนะครับ ก็เริ่ม เริ่มแต่งนะครับ เริ่มซอยนะครับ เริ่มซอย กิ่งที่มันเตี้ยๆนะครับ อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือลูกรุ่น รุ่นสามนะครับ รุ่นสามก็เริ่ม เริ่มแก่นะครับ เริ่มแก่ดูสิครับมันมัน มันห่างจากพื้นจากพื้นประมาณคืบหนึ่งนะครับ คือผมแต่ง ด้วยจำนวนต้นที่มันมากนะครับ มันก็เลยแต่งไม่มาถึงที่สามไร่สักที ผมแต่งแต่ฝั่งที่ต้นหนึ่งถึงต้นเก้าแล้วก็ต้นเก้าถึงต้นสิบเก้าเนี่ย แต่งมาแต่งมาก็ ต้นที่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้แต่งมันก็เลยแล้วจ้างคนมาแต่งก็ไม่ไม่ค่อยซอย ลงมันก็เลยทรงพุ่มมันก็เลยเห็นไหมครับมันย้อยๆลงมานะครับ ก็เลยมา มาถ่ายให้ดูว่าไอ้ไอ้ที่กิ่งที่ผมจะเอาออกเนี่ยเอาออกเองแบบไหนเห็นไหมครับเนี่ย กิ่งที่มันลาดเอียงมาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ กิ่งนี้น่าจะถ้าไม่เอาออกก็คือต้องยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเพื่อจะให้มีกิ่งนะครับ แล้วก็มีลูกต่อไปนะครับ กิ่งนี้นะครับ มันย้อยลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาผมตัดหญ้าเนี่ยเราก็จะเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ ก็คงจะต้องค่อยๆตรึงขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหม เนี่ยติดพื้นเลยนะครับ ดีที่มันไม่เป็นท็อปนะครับ เพราะว่ายาราผมก็พยายามฉีดปล่อยยุ่มกันกับพื้นลงดินเนี่ยครับ ถ้ารดน้ำนะครับไอโดนโดนแล้วก็มันจะขึ้นมามันจะเป็นท็อปทันที แต่โชคดีหน่อยที่มันไม่เป็นต้นนี้ แล้วก็นี่ครับพยายามเอาอะไรมาบังนะครับ ก็มันมีหลายต้นเนาะก็พยายามที่จะไม่โดนน้ำนะครับสปริงเกอร์จะโดนกระแทกตรงนี้แล้วก็ มันก็จะมารดตรงนี้ไม่ได้นะครับเป็นท็อป เพราะว่าเปลือกเขา ถ้าแก่แล้วเขาจะดูดน้ำไปแล้วก็จะ เป็นไส้ซึมได้นะครับ กับอ่อนไหวมากนะครับเรื่องทุเรียนเนี่ย ก็นะครับแต่ฝั่งนี้เวียง ผมจะเปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้นะเนี่ยซื้อจากดำน้ำหยด จะเปลี่ยนจากไอ้ฝั่งนู้นด้วยก็จะเป็นหัวรูเท่ากันนะครับรูประมาณ สาม สี่มิลนะครับรู รูประมาณสี่มิลนะครับเนี่ย ก็จะเท่ากับแรงอัตราน้ำที่ที่ที่ป้อนก็จะเท่ากันนะครับ ก็มันได้คำนวณมาขนาดนี้ก็เลยต้องต้องคิดถึงแรงดันที่จะดันด้วย ตรงนี้ก็ยังเปียกอยู่นะครับนี่ฮะเวลา เวลามันพ่นมามันก็จะมาเปียกตรงนี้ อันนี้ ไม่มีอะไรตรึงก็เลยอะ เพราะว่าถ้าปล่อยไปมันจะหัก ผมก็เลยไปหาไม้ได้อย่างนี้ก็เลยมาตรึงไว้ หักแน่นอนครับถ้าเห็น โยงโยง แอนแอนอย่างนี้ที่มาทำนะครับ ถ้าไม่มีเชือกตรึงไปข้างบนก็หาไม้มาค้ำข้างล่าง นะครับถ้าปล่อยก็เดี๋ยวหัก <laughs> ผมเคยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำหักหักจ้อย แล้วตรงนี้อ่า ขาดการดูแลนะครับ หนอนไถเลยหนอนเจาะ หนอนเจาะกืดมานี่เลยผมมาดูอีกทีโอ้โห แล้วก็เลี้ยงนะครับเลี้ยงเลี้ยงมา คนมาแต่งแหนงจ้างมาแต่งแหนงก็ไม่เห็นเชือกเรียกไงก็ไม่รู้ ตัดของผมซะ ผมก็จะเลี้ยงมาอีกนี่เห็นไหมสองครั้งสามครั้งแล้ว ตอนนั้นแม่ก็มาตัดออกพอจ้างก็โตขนาดนี้แล้วเท่านิ้วก้อยแล้วแม่มาเล็มออกเอา ผมก็มาห้ามไม่ทันแล้วมาเดมามาชุดที่สองก็คนแต่งแหนงก็ตัดออกอีกอ้าว ผมก็เลยต้องมาทำเครื่องหมายมาร์กแล้วก็มัดไว้นะครับผมจะเลี้ยงแล้วก็ผมก็จะจะให้มันโตหน่อยแล้วก็ผมก็ทาบเพราะว่าเขาจะส่งเนื้อเยื่อไปตรงนี้นะครับเป็นการส่งอาหารเพราะว่ามันห่างกันมากเลย ถ้ามันออกตรงนี้หน่อยนึงก็จะให้มันมันเชื่อมกันต่อไปข้างบน กิ่งนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ อ่ะ แล้วก็ ต้นฝั่งนู้นก็เอ็นมานะครับ ต้นเดิมที่มันปลูกมันไม่โตสักทีก็เอ็นเอ็นมาให้มันแนบกับ เป็นขาเลยนะครับก็ ก็ว่าจะตัดออกแต่ว่าเสียดายก็เลยโน้มไปเลย โน้มให้มัน เนี่ยโน้มไปตรงนู้นแล้วก็ทำสร้างขาเลยนะครับเดี๋ยวไปปาดปาดตรงนั้น แล้วก็ มัดติดกันไว้ แล้วก็จะให้มันส่งอาหารไปทางนู้นเลยนะครับ เห็นไหมครับกิ่งนี้จะจะทรงพุ่มจะเตี้ยนะครับจะเตี้ยรุงรังมากเลย นะครับก็เลย มาถ่ายให้ดูว่า ว่าการจะแต่ง มีการผลิตใหม่นี้นะครับ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับก็สังเกตเห็นไส้เดือนมา เริ่มมาทำ เริ่มมาทำ มาเริ่มมากินแล้วนะครับไส้เดือนมาเริ่มมากินต้นละสามกิโลต่อต้น นะครับนี่ก็ สิบสี่ ก็ใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบห้ากระสอบนะครับ ยี่สิบห้ากระสอบต้นละสามกิโลนะครับปริมาณเท่ากันหมดเลยต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับต้นต้นต้นสามต้นอย่างนั้นก็ <coughs> โทษทีครับ ต้นสามต้นอย่างนั้นผมก็เพิ่มเพิ่มปริมาณหน่อยนิดนึง นะครับอ่ะมาดูการซอยนะครับ เนี่ยผมจะเริ่มซอยแล้วนะครับผมจะเริ่มซอย พอรดน้ำไปผมก็เริ่มซอยนะครับกิ่งที่ลาดชันนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้กิ่งที่ลาดชันผมก็เริ่มตัดออกเลยนะนี่ นี่ครับอย่างนี้ถ้ามันลาดมาอย่างนี้เนี่ยมันก็จะแทงมันก็จะไม่ ทรงพุ่มมันก็จะไม่โปร่งนะครับเห็นไหมกิ่งนี้ผมตัดออกเลย เนี่ยกิ่งนี้มันจะมาอย่างนี้ ตรงนี้มันจะรกนะฮะกิ่งมันอยู่นู่น นะครับ ก็จะเปิดเปิดประมาณ หนึ่งเมตรสองเมตรนะครับประมาณสองเมตรเท่านั้นแหละครับ ประมาณสองเมตรก็สังเกตเห็นแล้วก็นี่ฮะ ผีเสื้อกลางคืนมามาวางไข่ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซอยยอดอีกหน่อยนึงแล้วก็ซอยทรงพุ่ม นะครับก็ซอยประมาณนี้ ซอยประมาณสองเมตรแล้วก็เป็นพีระมิดขึ้นไปนะครับเอามืดนิดนึง นะครับซอยประมาณนั้น ซอยเป็นรูปพีระมิดมาตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็ผมก็เอาออกนะครับ เอาออกสองกิ่งนะครับไม่ได้ทายาแต่ว่าพ่นยาเอา นะครับนี่ฮะ แล้วนี่ก็เหลาเอาแล้วก็เหลา เหลาเอาเหลาแล้วก็ตัดยอดออกนะครับเห็นไหม ก็จะได้ทรง ทรงพุ่มที่โปร่งขึ้นมานะครับ อ่ากิ่งนี้ผมตัดเห็นไหมครับมันมีน้ำ นี่มีน้ำเยิ้มๆมาตอนเช้านี่ นะครับเห็นไหมมันจะมันจะเริ่มโปร่งนะครับอ่ะ เอามุมกว้างนะครับมุมกว้างดูนะครับ แล้วก็จะซอยที่มัน ยาวๆมาอย่างนั้นนะครับตัดออกเลยมันก็จะได้ทรงพุ่มที่ เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็ไปคลิปยอดออกนิดนึง ไปคลิปยอดออกนิดนึงมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้นไหนที่มันชนกันก็คลิปออกนะครับต้นไหนที่มันย้อยๆก็ ซอยออกให้ให้ลมมันผ่านเวลามันมีลมก็จะโปร่ง นะครับแล้วก็ตัดลงตัดหญ้าเข้าไปดูลูกก็ อ่าต้น ผมฉีดยายุงด้วย ยุงไม่เริ่มมีนะครับมันมีอยู่มันมียาที่ที่ฆ่ายุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้ดู ผมผสมไปกับยาหนอนนะครับ ยาหนอนนะยาหนอนก็จะเป็นอีมานเมกติน ครึ่งกิโลต่อห้าร้อยลิตรแล้วก็ใส่ยาหนอนยา ฆ่าแมงวันกับฆ่ายุง นะครับก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ ใส่ตัวสามอย่างนะครับแล้วก็เชื้อรา เชื้อราผมก็ใส่ เอ่อโฟโฟนิกนะครับเอซิกเนี่ยห้าร้อยซีซีต่อน้ำห้าร้อยลิตร นะครับผสมลงไปเลยซ้ำแล้วก็ใส่จับใบ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับจับไปเป็นแอมเวย์นะครับ ก็ฉีดพ่นนะครับใช้รถฉีดพ่นนะครับฉีดสองหน้า สาดฟืดฟืดนะครับ อ่าแค่ฉีดสองฝั่งเลยนะครับฉีดหนอนตอนนี้ เห็นไหมครับฉีดหนอน กินใบซะ เดี๋ยวอีกสองวันก็ฉีดอีกนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเอ่อรักษาใบชุดนี้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันมาแล้วได้ใบใบชุดนี้แล้วอ้าว คลิปนี้จะยาวไป เห็น <laughs> ไหมครับ ทรงพุ่มผมนะครับอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ผมจะซอยออกเห็นไหมครับมันมันมันลาดแล้วทีนี้มัน แดดไม่ส่งไม่ถึง พยายามแต่งที่ที่ตะวันออกนะครับ ผมจะเปิดช่องแสงให้มันให้แสงตะวันออกเข้าไปในทรงพุ่มให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ครับกิ่งลาดลาดอย่างนี้ ผมจะเอาออกนะฮะ เนี่ยผมจะตัดออกสักประมาณนี้ฮะสองนิ้ว ตัดนี่พอมันมันเหี่ยวมันก็จะขึ้นไปประมาณนี้มันก็จะหลุด นะครับก็พ่นยาตัดเสร็จแล้วพ่นยา ตอนนี้ก็จะได้ประมาณสัก สองสาม วันแล้วใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปรางกู อ่าทีนี้ผมก็ตัดตรงนี้ นะครับ เเดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้าจะยกได้ อ่าเดี๋ยวดูอีกทีวิเคราะห์อีกทีนะครับก็ถ้ากิ่งลาดลาดผมก็จะซอยออกนะครับประมาณเมตรห้าสิบนะครับจากลำต้นมาก็ กิ่งพวกนี้ก็จะเอาออกนะครับแล้วก็วางที่กลางๆวางตรงกลางแล้วก็ผมก็จะใช้รถตัดหญ้า รับมีดให้คมๆสับเลยนะครับ สับเลยแล้วก็ถ้ามันใหญ่มากผมก็ตีตีหญ้ากลบ มันก็จะอยู่ในร่องนี้นะครับนี่ฮะวิธีการผม ผมจะทำประมาณนี้ เมื่อก่อนเนี่ย ตัดแต่งกิ่งใหญ่แล้วผมก็จะเอาไปกองไว้ตรงนั้น ทีนี้ภาระก็คือมันกองแล้วมันก็มีหนู อ่ะ ก็มามาฝากนะครับช่วงนี้ ฟื้นต้นแล้วนะครับทีนี้ ก็อีกสักสิบวันผมก็จะใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าอยู่ข้างบนก่อนของป่ากล้วยนะครับ แล้วผมก็จะมาใส่ฮิวมิกที่ผมซื้อมาของ นินินไฟนะครับปีนี้ ปีนี้จะใช้ของนินินไฟ ผสมผสานกันนะครับ เพราะว่ามีแปลงที่นู่นเขาใช้ผมก็เลย นำกระบวนการนี้มามาฝากนะครับ ต้นรุ่นสองนะครับนี่ฮะ ก็ <laughs> โชว์หน่อยก็นับดูก็ได้ประมาณแปดสิบกว่าลูกนะครับก็รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสามสิ ก็หัดตัดเองนะครับอ่าผมหัดตัดเองแล้วตอนนี้ ก็ ก็ผ่าดูเนื้อก็ชิมเนื้อดูแป้งนะครับ ก็จะได้ความรู้นะครับ ของเราเองแล้วก็หัดทำเองนะครับจดบันทึก นะครับ อย่างกิ่งนี้สิครับ น่าจะได้เกษียณออกแล้วนี่เห็นไหม <laughs> ช่วงนั้นมันทำไม่ทันมันก็เลย ไปก่อนก็มีลูกนะครับ บางทีการจัดทรงที่บอกว่าสวยๆก็บางที เราทำเยอะมันก็ไม่ทันก็ปล่อยธรรมชาติไปนะครับ สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า มีประโยชน์ก็ แชร์นะครับ ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ อ่าบายบาย ขอให้มีความสุขกับการทำทุเรียนนะครับ ดูแลสุขภาพฉีดยาก็ใส่หน้ากากนะครับ หน้ากากเต็มเต็มใบนะครับหน้ากากเต็มใบเป็นกระจกนะครับ ใส่ถุงมือใส่ชุดป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ ท่านฉีดทุกวันนะครับ ดูดซึมทุกวันนะครับ ต้องป้องกันนะครับ เดี๋ยวก็ชินเองครับชินเอง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ